สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับ อ่า เรามาพ้อกันอีกแล้วนะครับอ่ามาพ้อกันในในงานอย่าง <laughs> ลาวพัฒนาด้วยครับเด้อลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบแปดนะครับเด้อพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ ลาวพัฒนาลาวพัฒนา ที่มาพ้อกันทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะจันทร์พุธศุกร์นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเป็นยังไงครับอ่ารอบที่แล้วอ่า รวยบ่รอบที่แล้ว อืมรอบที่แล้วเป็นยังไงนะเนาะ เอาเขาก็มาชมกันเลยเนาะเขามาชมกันเลยเนาะครับว่า มีอย่างแน่ครับรอบนี้เนาะ รอบที่แล้วออกหนึ่งสี่หกสองหนึ่งเข่าเด้อ ให้ห้ากับหก เข่าสี่หกเนาะหนึ่งสี่หกเข่าสามตัวน้ำ อ่า วินเข่าเข่าสองหนึ่งน้ำเข่าเบิดเลย ขอแสดงความยินดีนะครับเนาะอ่าครับอ้าววันนี้ละมือนี่เขากับมาเบิ่งใหม่ไป มีอย่างเนี่ย โอ้ยยุง ตัวเด้อ ทันมันบ่ ทันบ่ทันกับทาง อ่ะมาเบิ่งบัด ลาวพัฒนาเด่น เด่นมือนี่มีสองกับสามนะครับเด้อ สองกับสาม สองกับสามนะครับอ่าจดเอา เอามาวินกันไหม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งทั้งหมดนี่เด้อมันจะมีสองกับสามด้วยเนี่ย เออนี่ก็สองกับสามเด้ออ่าเอาวันนี้มาเลือกเอาวันนี้ มาเลือกเอา ขอเลือกขอตัดศูนย์กับหนึ่งออกเด้อ อ่าให้มันเหลือห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเนาะอ่าครับ ห้าสามสามห้าเอาเน้นที่สองกับสองก็แล้วกันเนาะห้าสองสองห้า หกสองสองหก เจ็ดสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดเก้าสองสองเก้านะครับเนาะ อืม เอาเออขึ้นเป็นสองเนี่ย ห้าสามสามห้าหกสามสาม หก เจ็ดสามสามเจ็ดแปดสามสามแปดเก้าสามสามเก้า เอาครับตามนี้แหละอ่ะเขาเน้นที่สองเขาเบิ่งสายสองนะครับเด้อ คนที่แล้วมันก็มาสองหนึ่งเด้อมันสิมาอีกเด้อ อ่าทางนี้นะครับ พอเน้นทั้งนี้บัดนี้ เน้นทั้ง หกเจ็ดนะครับหาหกเจ็ดเด้อเน้นทั้งนี้นะครับเนาะ อ่ะแคปเจอหน้าจอเอาจากเท้ากัน ลาวพัฒนายี่สิบแปด อ่าจดเอาบัตรเนี่ยได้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 จดเอาแล้ว ครับตามนี้เลยครับ อ่า ที่เน้นทั้งนี้ได้ครับเด้อเน้นทั้งนี้เด้ออ่าครับ อันนี้ที่เด่น อันนี้ชุดวินเด้อเนี่ยอันนี้ลูดวิ่ง เลือกอันใดหนึ่งเนี่ยมักสองใครมักสามก็จัดไปลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดกับนี้ท่านี้ละอ่าครับจดเอาจดเอาครับ ประมาณนี้นะครับอ๋อท่านี้ก็เนาะครับขอบพระคุณหลายๆครับจะค่อยคุยกันไหมมื้อนี้ ยังไรบุประมาณนี้ <laughs> มื้อนี้ตะกุกตะกักอยู่ <laughs> เออครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับขอให้ทุกท่านสุขดีสุขดีนะ สาธุเฮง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 ครับ